สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิมาคั่วบักบกเด้อจ้า นี่ เฮาก็เอาบักบกลงไปเลยเด้อจ้า คั่วเด้อจ้า ใส่เลยเด้อจ้า
เอา
แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยเด้อจ้า บักบกก็หาได้นำทุ่งนาเด้อจ้า
คั่วบักกะบก คั่วบักกะบกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นจั่งใดเนาะ บ้านนางทางอุดรนี่เอิ้นบักกะบก บักบก ก็สิคั่ว คั่ว มันก็สิรสชาติแบบมันๆ คั่วไฟอ่อนๆ เนาะจ้ะ คั่วไฟอ่อนๆ เอามาแต่นามันหลายๆ อยู่ แต่ว่าแบบขี้คร้านผ่าเนาะ <laughs> ก็เลยเก็บมาได้ส่ำนี้ เดี๋ยวถ้าว่างๆ แล้วสิพาไปทำคลิปไปเก็บบักบกอยู่นา อันมื้อนี้น้องนีน่าเพิ่นก็คั่ว มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียน อยู่เฮือนเว้ายาก คั่วไป คั่วไปเรื่อยๆ คันผู้ใดอยากก็ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาได้เด้อจ้า ทางแชทได้เด้อ เฟซบุ๊กอะ ชื่อเฟซบุ๊กชื่อเด็กหญิงพันนวดี สารคำ ใครอยากกินบักบกส่งชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ มาได้ค่ะ พร้อมจัดส่งทั่วประเทศค่ะ เอาคั่ว คั่วนางคั่ว <laughs> ลูกสาวใหญ่ ลูกสาวกกของไทเฮือน คั่วไปคั่วมาก็ใกล้สิสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาคั่ว คั่วอีหล่าคั่ว มื้อนี้วันหยุด วันหยุดกะจักหน่อยกะสิออกไปทุ่งนา ไปเลี้ยงงัว อยู่นาตาก็มีงัวหลายตัว แต่ว่าวันหยุดจั่งได้ออกไป สุกแล้วล่ะนะ สุกแล้วล่ะลูก เอาปรุง ปรุง อันนี้ก็สิยกลงก่อนเด้อจ้า บัดนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฮ้อนเด้อ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า บักกะบกสุกแล้ว สุกแล้ว โอ้ เป็นมืดๆ ไป บักบกเฮาเนาะ มันก็สุกแล้วเนาะจ้าเนาะ แล้วเฮาสิมาเบิ่งวิธีการกินเนาะค่ะ ว่ากินจั่งใด กินจั่งใดน้อ บักบกนี่ ยังฮ้อนๆ อยู่ <laughs> มันก็ยัง
ปอกก่อนนะจ้า ปอกเปลือกมันออก นี่
แกะออก แกะเบิ่งเนาะ แกะออกเนาะจ้ะ แกะให้มันได้เนื้อจั่งซี้ ให้มันได้จั่งซี้
แกะไปเรื่อยๆ มันก็สิเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
นี่ แกะกิน แซ่บไหมจ๊ะ แซ่บ
นี่เสร็จแล้ว
กินมัน
อร่อย
แซ่บ
รสชาติกะสิหวานๆ มันๆ นะจ๊ะ อร่อย
ลูกอีสานเนาะจ้ะ บ้านพี่น้องเอิ้นอิหยังเนาะ เรียกกระบกคือกันมั้ง อัลมอนด์ หมากอัลมอนด์อีสาน
เดี๋ยวเฮาขอเวลากินก่อนนะจ้า บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ้า